สวัสดีค่ะ แหมวันนี้มากับสายฝนนะคะ เสียงฝนดังกระหน่ำมาตั้งแต่เทปที่แล้วยันมาเทปนี้นะคะ ก็ยังดังต่อไปนะคะ ข้างนอกฝนตกหนักมากเลยอะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการรับมือกับความสุขอ่า อย่าประมาทนะจ๊ะ คนส่วนใหญ่ครูขาเศร้าแล้วรับมือยังไง เครียดรับมือยังไง แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และเข้าใจอย่างมากก็คือความสุขด้วยนะคะ สิ่งนี้แหละที่จะเป็นเขาเรียกว่า คือครูต้องบอกอย่างนี้ เมื่อมีสุขมันต้องมีทุกข์ เมื่อมีทุกข์มันต้องมีสุข มันอยู่เป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมุติมีเชือกอ่ะ มันมีต้นอันนึงปลายอันนึงมันอยู่บนเส้นเดียวกัน นั้นถ้าเราอะค่ะสามารถพิจารณามันอย่างถูกต้องได้ มันจะเป็นความสุขระยะยาวนะ ฉะนั้นสิ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เมื่อเราได้ความสุขบางอย่างขึ้นมา เราจะรับมือกับมันยังไง คนนะคะมีหลายประเภทมาก คือบางทีเนี่ยพอเราได้ความสุขมาเราก็อยากที่จะหวงเนี่ยความทุกข์มันมาตรงนี้ โอ้มีความสุขไม่อยากให้โมเมนต์นี้ผ่านไปเลย พอมีคำว่าไม่อยากหรืออยาก นั่นคือเรากำลังไปเติมต่อเชื้อให้กับกิเลสนะคะ แล้วก็สร้างความทุกข์ เมื่อมีคำว่าอยากมีคำว่าทุกข์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นมีคำว่าอยากหรือไม่อยาก อยากหรือไม่อยากทั้งสองอันนี้จะเป็นตัวสร้างความทุกข์ทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าวันนี้มีความสุขนะคะ แล้วไม่อยากให้มันจากไปเลย ทุกข์แล้วนะ ใจเริ่มแบบไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะที่มีความสุข เช่นสมมุติกินอาหารอร่อยไม่อยากให้หมดไปเลย คุณทุกข์ล่วงหน้าแล้ว คุณเดินทางไปสู่อนาคตแล้วว่าโอ้ยตอนหมดมันจะเป็นยังไง จนทำให้คุณไม่สามารถ enjoy กับโมเมนต์ปัจจุบันที่คุณกำลังลิ้มรสชาติอาหารที่อยู่ในปากของคุณได้ นึกออกไหมงั้น หน้าที่ของเราคือเราจงมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยใจเป็นกลางค่ะ ใจเป็นกลางคือใจเราอ่ะเข้าใจมันเหตุตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนว่าเหมือนคนยินดีเฉลิมฉลองให้กับการเกิดอ่ะอ้ายเด็กเกิดใหม่เด็กเกิดใหม่ดีใจจังเลย อย่าลืมมองไปด้วยว่าเด็กคนนี้จะต้องตายในอนาคต เราคือเด็กคนนั้นที่ในอนาคตจะต้องตายด้วยกัน บางคนชอบบอกว่าโอ้โหครูขานี่มองโลกในแง่ร้ายมากเลย ไม่เหมือนกันนะคะ มองโลกในแง่ร้ายแปลว่าไม่มีความจริงอยู่ในนั้น สมมุติว่ามีคนมาบอกเราว่า เอ่อ ครูเงาะคะ ครูเงาะ เอ่อ อะไรดี ครูเงาะ หนูชอบครูเงาะจังเลยค่ะ อ่า หนูชอบครูเงาะจังเลยค่ะ แล้วถ้ายายครูเงาะดันไปคิดว่า อืม ประจบฉันหรือเปล่า อ่า สมมติครูเงาะไปทำแบบนี้ อันนี้แหละค่ะ มองโลกในแง่ร้าย เพราะมันไม่ได้มีความจริงอยู่ในนั้น หรือเราไม่รู้ว่าความจริงจริงๆคืออะไรกันแน่ เข้าใจไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มองโลกในแง่ดีเกินเหตุ เพ้อเจ้อนะคะ มนุษย์เพ้อเจ้อ มันจะเพ้อเจ้อได้สองอย่าง คือเพ้อเจ้อทางบวกและเพ้อเจ้อทางลบนะคะ เช่นสมมุติบอก ชอบครูเงาะจังเลย เฮ้ย เขาต้องรักเราแน่เลยอ่ะ เขาจะต้องทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อเรา เขาต้องเป็นของเรา เพ้อเจ้อความจริงคือเขาแค่ชื่นชมเรานะขณะนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเขาชมจากเหตุที่เราทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันดีไปตรงกับประโยชน์ของชีวิตเขาเขาก็ชมเราหากเราไม่ทำประโยชน์นั้นเขาก็อาจจะไม่ชมเราแล้วฉะนั้นสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่ความจริงมันมีแค่นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่มันจะดับไปความรู้สึกดีนี้ที่เรารู้สึกดีวันนี้ที่เขาชม เดี๋ยวอีกห้านาทีมันก็จะจางลงไปนี่มันคือแฟกต์และมันคือความข้อเท็จจริงนะคะแต่ถ้าเราไปมโนว่าเดี๋ยวเขารักเราอันนี้คือเพ้อเจ้อกับสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามก็เขาประจบเราเขาจะหวังผลประโยชน์กับเราแน่เลยอันนี้ก็เพ้อเจ้อ เพราะความจริงเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาเพราะอะไรด้วยเหตุอะไรถูกไหมคะเขาจะมาด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใช่หน้าที่กงการอะไรของเราที่เราจะไปแต่งเติมในหัวของเราเองเราก็ดูตามเหตุไปเขามาดีมาวันนี้เขามาพูดคุยกับเราเราก็พิจารณาไปเป็นเหตุเหตุไปใช่ไหมฉะนั้น การมองโลกตามความเป็นจริง คือไม่เพ้อเจ้อว่ามันสุขเกินเหตุและไม่เพ้อเจ้อว่ามันเลวร้ายเกินจริง เหมือนกับการที่เรามองโลกว่าเกิดมาเดี๋ยวต้องตาย ใครเถียงมั่งมีใครสามารถบอกได้ว่าไม่จริงมองโลกในแง่ร้าย นึกออกไหมคะเหมือนกับคนเราอะ พอสมมติเราไปพูดบอกว่าเออเดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวก็ต้องตายเอ้ยไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่พูดเรื่องการตายไม่พูดเรื่องการตาย มันเหมือนกับ เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนเรากินอาหารอ่ะแล้วมีคนบอกเดี๋ยวก็อิ่มเอ๊ะอย่าบอกนะว่าอิ่มอย่าบอกนะว่าอิ่มฉันไม่เชื่อหรอกว่าอิ่มฉันไม่เชื่อ มันเพ้อระดับเดียวกันเลยอะค่ะ คือถ้าเกิดวันนี้เรามองทุกอย่างตามความเป็นจริงว่าเกิดมาก็ต้องตาย ดีใจเดี๋ยวก็หายเศร้าเดี๋ยวก็หายมันมันมันเท่ากันหมดเลยอะทุกอย่างอะ จิตเรามันจะตั้งตรงและมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นและสามารถมีความสุขอย่างแท้จริงได้มากขึ้นไม่งั้นมันจะกลายเป็นโลกแห่งความสุขปลอมๆนะคะคืออยากได้ความสุขก็วิ่งไล่ไขว่คว้าความสุขไปมาได้ความสุขมาก็หวงไว้ไม่อยากให้เสียไปเลยสุดท้ายไม่ได้สุขสักทีไอตอนยังไม่ได้ก็ทุกข์ที่ไม่ได้ไอได้มาแล้วก็ทุกข์กลัวจะเสียไป ฉะนั้นนะคะให้เราฝึกจิตทุกวันอย่างมีสตินะคะฝึกอะไร ฝึกตายค่ะ ฝึกตายเจริญมรณานุสตินะคะให้รู้เลยว่าในขณะนี้คุณเคยเห็นข่าวไหมมีนักข่าวคนหนึ่งนั่งเป็นน่าจะชาวทางอินเดีย น่าจะทางเอเชียใต้ค่ะหน้าตาเขาดูเป็นเชื้อสายอินเดีย เขานั่งอยู่บนเครนเนาะ แล้วเขาก็กำลังพูดอยู่แล้วเราเห็นคาตาเลยว่าเขากำลังพูดอยู่แล้วเขาก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะพูดแล้วก็ตาเหลือกขึ้นข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ร่วงลงไปจากเครน เสียชีวิตในขณะกำลังพูดข่าวเลยนะคะ หัวใจวายกระทันหันนะฉะนั้นนะคะลมหายใจของเรามันอาจจะหมดจากเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะไม่เราไม่มีทางรู้เลยครูพูดถึงจุดนี้ครูก็ไม่อยากให้ทุกคนฟังแล้วห่อเหี่ยวใจนั่นก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง นั้นถ้าเกิดฟังแล้วยังห่อเหี่ยวเหี่ยวใจอยู่นะคะไม่เป็นไรยังไม่ต้องใช้เรื่องมรณานุสติในการดำเนินชีวิตก็ได้แต่ถ้าคุณใช้ได้คุณจะเป็นคนที่สุขได้เร็วมากเลยนะคะแต่ถ้าวันนี้ยังใช้ไม่ได้ให้คุณใช้วิธีการอยู่กับลมหายใจปัจจุบันไปก่อนเข้าออกเข้าออกพุทโธพุทโธให้จิตมันเป็นสุขณขณะนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดคุณพิจารณาได้อย่างสม่ำเสมอครูชอบทำแบบนี้ เวลาคุณนั่งสมาธิอะค่ะครูชอบจินตนาการว่า นะคือคือคำว่านั่งสมาธิจินตนาการได้ไหมบางคนจะชอบเข้าใจว่าเฮ้ยห้ามจินตนาการสิมันต้องอยู่กับปัจจุบัน การเซตจิตสามารถจินตนาการได้นะคะอย่างเช่นในอดีต พระโมคคัลลานะเนี่ยท่านง่วง ท่านง่วงมากเลย พระพุทธเจ้าก็แนะวิธีในการแก้ง่วงนะไม่ว่าจะเป็นการจ้องแสงหรือให้จินตนาการหรือให้ไปนั่งที่นั่งที่เขาเรียกอะไรขอบหน้าผาหรือพระบางรูปไม่ต้องไปนั่งจริงแต่จินตนาการว่าตัวตัวของเรานี้นั่งอยู่ที่ขอบหน้าผาเลยคือถ้าสับประงกคือตกหน้าผาเลย อ่าฉะนั้นนะคะเนี่ยความเจ๋งของศาสตร์การแสดงคือจะทำให้เราเป็นคนจินตนาการคมค่ะฉะนั้นครูก็จะใช้วิธีการจินตนาการเลยว่าในขณะที่ครูนั่งสมาธิลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ตัวทั่วพร้อมพุทโธพุทโธจินตนาการว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยนะจะสามารถฆ่าชีวิตครูได้ทันทีจะเป็นดาบเป็นมีดเป็นปืนหรืออะไรก็ตามเขาจะลั่นปืนเปรี้ยงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาจะฟันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ฟันก็ฟันไปแต่จังหวะที่ฟันจิตฉันยังอยู่เกาะอยู่กับพุทโธจิตฉันยังอยู่กับลมหายใจเข้าออกเป็นการฝึกให้จิตอะค่ะเจริญสองอย่างเลยมีทั้งสติ และมรณานุสติมรณานุสติช่วยให้เราอะค่ะ ทำให้จิตของเราเนี่ยผ่อน ผ่อนกับอะไรบ้าง เรารู้สมมุติเราเราเกลียดใครคนหนึ่ง แล้วลองมองไป แล้วเรานึกถึงแบบ วันที่เขาตายสมมุติวันที่เขาตายแล้วบวมอืดชึง ออกมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เราจะเกลียดเขายังไงต่อถูกป่ะมันก็แบบโถกูจะมานั่งเกลียดซากศพทำไมเนี่ยถูกไหมคะฉะนั้นเราสามารถหรือแม้กระทั่งตัวเราเกิดเราตายไปเอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นที่มีความสุขดีกว่าไหมเอาเวลาของเราไปอยู่กับคนที่มีคุณค่าดีกว่าไหมถ้าเราคิดว่าเราจะตายทุกขณะจิตของเรามันจึงทำให้ทุกวินาทีของเรามีค่า พูดดีๆกับคนที่เรารักสมมุติเรางอนกันลองคิดซิถ้าเกิดคืนนี้ เขาหมดลมหายใจหรือเราหมดลมหายใจไปก่อนอยากจากกันด้วยวิธีแบบนี้จริงๆเหรอเห็นไหมคะงั้นให้เราเจริญแบบนี้ไป อ่าอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้จิตของเราเนี่ยค่ะไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่เหมาะสมกับชีวิตที่เรายังมีลมหายใจอยู่เห็นไหมสอง นอกจากเจริญมรณานุสติแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรที่จะพิจารณาทุกอย่างอย่างมีสติเสมอว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นสมมุติเรากำลัง enjoy กับอะไรอยู่บางอย่างดีจังเลยไม่ได้แปลว่าให้เราต้องชิงเศร้าบางคนเข้าใจผิดว่าพอเห็นกำลังสนุกเดี๋ยวมันก็จบเศร้าหมองอันนี้ก็ไม่ใช่นี่ก็สุดโต่งหน้าที่ของเราคือเออสนุกก็อยู่กับมันอยู่กับปัจจุบันแต่รู้ รู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับ งานเลี้ยงเนี่ยมันมีวันเลิกลา เรากอดกับคนที่เรารัก เราก็รู้ว่าอืมไม่เขาก็เราวันใดวันหนึ่งนะ แต่วันนี้เรายังอยู่มีลมหายใจอยู่ด้วยกัน จงใช้มันให้ดีที่สุดณปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เราสามารถรับไว้กับสิ่งที่มันมันเป็นอยู่นะ ถ้าเกิดเราไปมีความยึดว่าอยากให้มันอยู่ อยากให้มันอยู่เนี่ย เรากำลังสร้างความทุกข์ เมื่อไหร่ที่อยากปุ๊บดึงกลับเข้ามาที่ปัจจุบัน แล้วอยู่ enjoy กับปัจจุบันให้ได้นะคะ enjoy กับมันให้ได้ อยู่กับความสุขณปัจจุบันให้เป็น อันนี้เป็นหนึ่งวิธีที่อยากจะให้ฟังไว้นะคะ แต่มันมีบางคนตรงกันข้ามเลยค่ะ พอรู้ว่าตัวเองมีความสุข กลัวจะเสีย จึงอะไรรู้ไหม ชิงทำให้มันเสียไปซะก่อน ดู ฉลาดหรือดีเนี่ย ถูกไหมคะ ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครูเจอบ่อยมากเลย พอกำลังมีความสุขกับแฟน โห ช่วงนี้มันดีมาก แต่ฉันไม่เชื่อหรอก ว่าฉันจะมีความสุขนี้ได้จริงๆ นั้น ต้องไม่รักเขามาก ต้องห่างๆกับเขาไว้ หรือหันหลังให้เขาเลย อุ๊ย วันนี้เสพความสุขเยอะเกินไปแล้ว พรุ่งนี้ไม่รับนัดเขาดีกว่า ห่างเขาดีกว่า กลัวจะเจ็บ นาน แทนที่จะไปเจ็บจริงวันจริง เจ็บซะก่อนเลยเป็นไร ทำทำไม นะคะ อยู่ไปเถอะค่ะ คนเราไม่ต้องห่วงหรอก มันต้องได้จากกันอยู่แล้ว ไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ นั้นถ้าเรารู้ว่ามันมันเป็นอย่างนั้น เราจึงใช้ชีวิตกับปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด หากวันนี้เราได้รับความรักที่ดีมา เราก็ขอบคุณกับความรักที่เขาให้นะคะ กตัญญูกับสิ่งที่เขาให้ อยู่ด้วยกันอย่างเมตตากรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันยินดีกับสิ่งดีๆที่เขาทำนะกับเราหรือเราทำกับเขานะคะ แล้วก็พยายามวางจิตให้เป็นกลางก็คือดูมันตามความเป็นจริงว่าไอ้ความดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือเป้าหมายระยะไกลต่างหาก เป้าหมายระยะไกลของพวกเราคืออะไร เราจะเดินทางไปสู่ สมมติความรักอะความรักช่วงโปรโมชั่นมันก็จะหวือหวาเป็นปกติถูกไหมคะงั้นถ้าเรารู้รูปรูปการของมันว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ แต่ว่าสิ่งที่มันยั่งยืนกว่านั้นมันไม่ใช่ความหวือหวา มันคือความเข้าใจ มันคือความเสียสละ มันคือความเมตตาต่อกันอย่างแท้จริงอ่าแล้วเราเห็นปลายทางว่าเราจะเดินไปตรงไหนด้วยกัน แล้วเรากับเขาเดินไปด้วยกันนั้นใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่ ให้กันอย่างดีที่สุด วันหนึ่งหากจะต้องจากกันไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย เราก็เข้าใจ คือเรียกเข้าใจว่าง่ายๆก็คือเห็นตายก่อนตาย เห็นจากก่อนจากนะคะ ให้เราเข้าใจตามสภาพ ครูไม่ได้บอกว่าเมื่อวันถึงการจากเราจะไม่เสียใจนะ มันเสียใจค่ะ เพราะว่าเรายังเป็นมนุษย์มีกิเลสอยู่เนาะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เสียใจเกินกว่าความเป็นจริง เพราะเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่นะคะ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องหันหนีนะ หรือไปยึดคว้าเอาไว้ สิ่งที่น่ากลัวมากๆก็คือจิตของเรา คนบางคนนะคะ รับกับความสุขไม่ได้เพราะ ในความเชื่อลึกๆ หลายคนชอบมีความเชื่อว่าฉันไม่คู่ควรกับความสุข สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตวัยเด็กนะคะ เช่นบางคนนะคะกำลังมีความสุขอยู่แล้วดันไปเกิดมีความสูญเสียบางอย่างในช่วงที่มีความสุข ยกตัวอย่างเช่นกำลังสอบได้ที่หนึ่งดีใจกลับบ้านมาปรากฏกลับมาที่บ้านเกิดคนที่เรารักสูญเสีย ไปจากไปอย่างเงี้ยเขารู้สึกเลยเฮ้ย เนี่ยพอเขาไปเจอเหตุการณ์ฝังใจปุ๊บเขาดันตีฝังเข้ามาเลยบอกว่าเฮ้ยทำไงดีวะ ฉันทุกความสุขของฉันทำให้เกิดการสูญเสียเห็นไหมครูเคยบอกแล้วว่าความเชื่อค่ะมันจะเกิดจากหนึ่งเห็นซ้ำสองได้ยินซ้ำสามฝังใจอ่าอันนี้ไม่ต้องซ้ำเกิดครั้งเดียวสมมุติเขาไปเคยเจอเรื่องราวดีๆอะไรมาแล้วดันสูญเสียบางอย่างเขาบอกตัวเองเลยว่าหรือมีผู้ใหญ่มาบอกเขาเนี่ย ทุกขลาภเวลาแกได้อะไรดีๆนะแกจะเสียอะไรไม่ดีไป กลายเป็นความเชื่อทีนี้พอเป็นความเชื่อจำที่ครูบอกได้ไหมคะกฎ ดี ดี จี เราเชื่ออะไรเราก็จะทำให้ตาของเราเห็นเฉพาะสิ่งที่เราเชื่อพอเราเติบโตมาได้อะไรดีเราก็จะมองหาข้อไม่ดีนี่ไงข้อไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราก็จะมายืนยันว่าจริงด้วยสิ่งที่ฉันเชื่อเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้ล่ะซวยไม่กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นในชีวิตอีกเลยอ่าอันนี้ไม่ได้นั้นถ้าเกิดใครเป็นลักษณะนี้สิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนทำงาน คือการบอกตัวเองลองหาหลักฐานดูค่ะว่ากี่ครั้งที่เรามีความสุขแล้วมีสิ่งดีๆตามมาอ่ากี่ครั้งที่เราทำสิ่งที่เป็นความสุขดีๆประสบความสำเร็จแล้วมีสิ่งดีๆปรากฏขึ้นเพื่อทำให้ความเชื่อเก่ามันสั่นคลอนจากนั้นเราก็แทนที่ด้วยความเชื่อใหม่นะคะอันนี้ไม่ว่าคุณจะเคยมีปมมาในอดีตหรือไม่มีปมก็ตามครูอยากให้ทุกคนนะคะ เข้าถ้าคุณมีปมนะคะคุณกลับเข้าไปดูในเหตุการณ์นั้นแล้วบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวเลย มันไม่เกี่ยวกับฉันเลย ความสุขของฉันสิ่งดีๆของฉันไม่เกี่ยวคนที่จะต้องจากไปเขาต้องจากไปอยู่ดีสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นอยู่ดีไม่ว่าจะมีฉันหรือไม่มีฉันมันก็เกิดขึ้นไม่ว่าฉันจะได้หรือไม่ได้อะไรมันก็ต้องเกิดขึ้น ไม่มีอะไรไม่อยู่ใน timing ที่เหมาะสมค่ะทุกอย่าง เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเสมอค่ะฉะนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะคะจากนั้นพอคุณเข้าใจความเชื่อนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ต้องทำพร้อมกันไม่ว่าคุณจะมีปมหรือไม่มีปมก็ตามคือ สั่งจิตตัวเองลงไปเลยค่ะ ว่าฉันเป็นคนมีความสุขได้ง่าย ฉันเข้าใจความสุข ฉันมีความสุขได้ง่ายฉันคู่ควรกับความสุขที่เกิดขึ้น ฉันรู้ที่จะใช้มันอย่างเป็นประโยชน์ในวันที่ฉันมีมันอยู่ โอเคไหมคะคุณสามารถใช้คำพูดเหล่านี้ฉันสามารถใช้ความสุขได้อย่างดีในขณะที่มีมันอยู่นะฉันรู้ว่าฉันเป็นคนมีความสุขได้ง่ายความสุขอยู่รอบตัวของฉันฉันสามารถมองหาความสุขได้สม่ำเสมอ คุณสามารถใช้สิ่งนี้นะคะอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขคู่ควรกับความสุขนะคะฉันคู่ควรกับความสุขนะคะสั่งจิตตัวเองลงไปเมื่อคุณสั่งไปตาคุณจะเริ่มมองเห็นความสุขที่อยู่รอบข้างตัวคุณ วันที่คุณสั่งสมความสุขเยอะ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 มากขึ้นนะคะ พระท่านเคยเปรียบเทียบกับปริมาณของของน้ำนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีน้ำเอ่อเนี่ยเรามีน้ำแค่นี้ นะเราใส่เกลือเกลือคือความทุกข์ใส่ลงไป คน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  น้ำนี้ก็กลายเป็นน้ำเค็ม ใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราสั่งสม น้ำถ้าน้ำเปรียบเป็นความสุข ให้น้ำกว้างเหมือนแม่น้ำแล้วเราใส่เกลือคือความทุกข์ลงไปหนึ่งช้อนเท่ากัน มันจะเค็มไหมคะ ไม่เค็มถูกไหมคะ ใส่ไปกี่ลังมันก็เค็มยาก เพราะเราขยายช่องความสุขของเราในจิต ให้มันขยายอยู่เสมอ นั้นวิธีการขยายก็คือหมั่นมองหาความสุขที่เกิดขึ้นรอบตัวในปัจจุบันขณะให้ได้ เพื่อเพื่อสั่งสมให้เห็นว่าเอ้ยความสุขจริงๆมันหาได้ง่ายมากๆเลยนะ สอง ให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุด ไม่ไปต่อแต้มเติมอยากหรือไม่อยากอะไรก็ตาม ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ นี่ต่างหากความสุขที่แท้จริงค่ะ